การตกแต่งของเจ้าของเก่าก็มีการติดตั้งกรอบที่เป็นสีดำเนี่ยทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะผมแล้วก็มือจับประตูนะครับก็ด้านในโครงสร้างของบันไดก็จะเป็นเหล็กขึ้นไปเหยียบขยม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 ไม่มีหักแน่นอนนะผมหัวน็อตแต่ละหัวไม่เคยรู้จักประแจนะผมประแจเป็นยังไงหัวน็อตบอกไม่รู้จักรถกระบะเนี่ยจำเป็นต้องก้มดูรถนะครับต้องก้มดูด้านล่าง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมผมก๊อฟห้าสี่ไว้กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับรถกระบะนะครับผม Ford Ranger นะคันนี้เป็นรุ่น สี่ ประตูเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์เก่าอยู่นะขนาด สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมคันนี้มาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะฮะสิ่งที่ Ranger เนี่ยทำได้ดีเมื่ออดีตการที่ผ่านมานะผมที่ได้ขึ้นอันดับ สอง อันดับ สาม นะในยอดขายกระบะนะครับผมก็คือในส่วนของออปชันฟังก์ชันช่วงลงช่วงล่างเขานะฮะที่เซตออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเทียบกับคู่แข่งที่เป็นเจ้าตลาดอย่าง Toyota Revo Isuzu D-Max Ranger กินขาดในส่วนของออปชันและช่วงล่างนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะฮะจากเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ก็พัฒนาเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น dual bi-turbo นะฮะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า อันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลือกเลยนะครับผมแต่สำหรับคันนี้นะฮะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เก่านะขนาด สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะผมและคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผมเป็นรุ่น Minor Change นะฮะราคาเปิดตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่ณตอนนี้นะฮะณตอนนี้คันนี้ที่จำหน่ายอยู่นะราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทกับเลขไมล์ สองหมื่น กิโลนะผมในส่วนของประกันของเขาเนี่ยหมดไปแล้วนะครับผมเพราะว่าประกันตัวรถเนี่ยมัน สาม ปีแสนโลใช่ไหมมันก็เกินอายุแล้วนะฮะมันก็ สาม ปีพอดีนะครับผมแต่ในส่วนของค่าแรงนะครับผมไอ้ที่ว่าฟรีค่าแรง ห้า ปี เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนี่ยังมีอยู่นะสำหรับคันนี้นะฮะท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเอาเข้าศูนย์นะฮะเขายังฟรีค่าแรงอยู่นะครับผมถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลก็อีก ห้าหมื่น โลหรือว่าอีก สอง ปีนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาชมความสวยงามของตัวรถคันนี้นะครับผมคันนี้เนี่ยรถเข้ามาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละนะเราก็มีการเก็บงานขัดสีทำความสะอาดเข้าสปาแล้วนะครับผมด้านหน้าของเขาได้ไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะฮะหลอดเป็นหลอดฮาโลเจนเป็นหลอดไส้แสงสีเหลืองนะผมแล้วก็มีระบบอัตโนมัติในการเปิดปิดนะครับผมการตกแต่งของเจ้าของเก่าก็มีการติดตั้งกรอบที่เป็นสีดำเนี่ยสีดำด้านนะฮะติดตั้งกรอบมาทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะผมแล้วก็มือจับประตูนะครับผมเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเพราะตัวรถเป็นสีเงินนะถ้ามันไม่ติดอะไรแบบดำๆตัดมามันก็ดูไม่สวยนะกระจังหน้าโครเมียมนะผมมีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะก็ดูเท่ดีนะผมเป็นรุ่น Minor Change นะครับผมดูเท่นะมันดูบึกบึนดีนะสำหรับ Ford Ranger เรามาดูด้านข้างกันต่อนะด้านข้างนะครับผมสวมใส่ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก หก ก้านนะล้อแม็ก หก ก้านขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมยางที่สวมใส่อยู่เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะฮะยางก็ยังสภาพสวยๆอยู่นะก็ใช้งานได้อีกสักระยะสั้นๆนะฮะถ้าซีเรียสก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ถัดขึ้นมาที่แก้มด้านข้างก็จะมีตัวตัวโครเมียมติดมานะผมเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถกระบะคันนี้นะก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ หก สปีดนะครับผมกระจกมองข้างนะฮะตกแต่งด้วยโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับก็จะเป็นสี two-tone ด้านล่างจะเป็นสีดำด้านนะพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะฮะมือจับประตูนะครับอย่างที่บอกคือตอนแรกมันเป็นสีเดียวตัวรถมันดูโล้นๆดูไม่สวยเจ้าของเดิมก็ติดตั้งตัวที่เป็นสีดำเพิ่มเข้ามานะทำให้มันดูตัดกับตัวสีรถนะดูเท่ดีแต่ว่าระบบกุญแจของเขายังเป็นระบบกุญแจแบบธรรมดาอยู่นะมีแค่ immobilizer ป้องกันการโจรกรรมนะฮะแต่ว่ายังเป็นการเสียบสตาร์ทอยู่ยังไม่ใช่ปุ่มสตาร์ทเนาะด้านล่างมีบันไดนะครับผมบันไดสีดำด้านนะกันลื่นนะครับผมก็ด้านในโครงสร้างของบันไดก็จะเป็นเหล็กนะฮะมันก็จะดูแข็งแรงนะครับผมขึ้นไปเหยียบขยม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 ไม่มีหักแน่นอนนะผมแข็งแรงมากเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะฮะ ด้านท้ายของเขานะผมออปชันที่ได้มาในส่วนของความปลอดภัยก็คือ parking sensor นะเพราะคันนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับผม เอ็กซ์ แอล ที ก็จะมี parking sensor มาให้แต่ยังไม่มีกล้องมองหลังนะเพราะยังไม่มีหน้าจอ Sync สามนะฮะถ้าหน้าจอ Sync สามเนี่ยมันจะมีในตัวปี สองพันสิบเก้า นะผมสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะแต่ถ้าในโมเดล สองศูนย์หนึ่งแปด เนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เท่านั้นถึงจะมีตัวระบบ Sync สาม หรือว่าหน้าจอใหญ่หรือมีกล้องมองหลังนั่นเองนะฮะคันนี้ยังไม่มีนะครับผมเพราะมันเป็นเครื่องยนต์เก่าเป็น สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมแต่ว่าเป็นรหัส เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมก็จะได้ฟังก์ชันในส่วนของ Cruise Control ไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับผมมันก็ได้เพิ่มเข้ามาต่างจากตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผมอ่ะแล้วก็ด้านท้ายนะพื้นปูกระบะของเขานี่สภาพสวยๆเลยนะพื้นปูกระบะเป็นยี่ห้อ AeroGuard นะฮะก็จะดูเท่ดูสวยนะครับผมไม่เคยบรรทุกของหนักนะครับพื้นปูกระบะไม่มีรอยถลอกหนักๆสภาพสวยๆเลยเอาไปก็ใช้งานได้ทันทีนะฮะเหมือนได้รถใหม่เลยคันนี้เหมือนได้รถใหม่จริงๆนะครับผมเพราะว่าสีสันโดยรอบเนี่ยตอนรถเข้ามาเนี่ยสภาพมันก็ไม่ได้โทรมอะไรมากนะฮะแทบจะไม่ต้องเก็บสีเลยก็มีแค่ริ้วรอยเล็กๆเท่านั้นเองอย่างรอยขนแมวข่วนรอยแบบรอยคราบฝุ่นอะไรพวกนี้ที่มันข่วนแล้วก็เป็นรอยที่มันไม่ค่อยเงาอะไรนะเราก็ขัดสีเคลือบสีให้แล้วสภาพสีก็จะสวยงามเลยนะตอนนี้นะถ้ามาดูคันจริงบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเรามาดูภายในกันต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไรสภาพเบาะที่ใช้งานมา สองหมื่น กิโลเป็นอย่างไรบ้างยับไหมตามเลยครับ เรามาดูภายในนะผมภายในของ Ford Ranger Double Cab สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที High Rider นะฮะคันนี้เป็นรุ่นยกสูงนะครับผมเป็นโมเดลปี สองศูนย์หนึ่งแปด นะฮะสิ่งที่คุณจะได้ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นั่นก็คือ Cruise Control นะฮะที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผมก็จะมีเราส่วนของระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ แต่ไม่มีระบบแปรผันนะยังเป็นแบบ Cruise Control ธรรมดาอยู่นะฮะมี Multi Function ในส่วนของควบคุมเครื่องเสียงรับสายโทรศัพท์นะฮะแล้วก็มีแป้นควบคุมในส่วนของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะผมแสดงข้อมูลการขับขี่อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ ก็จะแสดงอยู่หน้าจอตรงนี้นะฮะของคนขับเนาะหน้าปัดนะฮะก็จะดูสวยงามดีนะครับผมด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นแบบอนาล็อกเป็นเข็มธรรมดานะครับที่เราเข้าใจกันง่ายๆอยู่แล้วนะแล้วสิ่งที่ ยังได้อีกนั่นก็คือไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมก็จะมีในส่วนของการเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบอัตโนมัตินะฮะก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์จับละอองน้ำฝนอยู่หลังกระจกมองหลังนั่นเองนะครับนี่ไอ้ตุ้มๆตรงนี้นะฮะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนเนาะแล้วก็กระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับผมสิ่งที่ได้มาค่อนข้างเยอะนะเป็นรถกระบะแต่ว่าให้ฟังก์ชันเยอะมาเยอะเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็วัสดุพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังผิวสัมผัสค่อนข้างโอเคเลยจับถนัดมือมากแล้วก็เป็นพวงมาลัยผ่อนแรงไฟฟ้านะครับผมก็จะปรับเซตความหนักของพวงมาลัยตามความเร็วของตัวรถด้วยนะฮะเนี่ยตอนถ้าเราขับในเมืองขับแบบรถติดติดพวงมาลัยก็จะเบามันจะคล่องตัวนะฮะแต่ถ้าเราขับด้วยความเร็วหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นทำให้เราควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะในส่วนของเครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบปกติธรรมดายังไม่มีระบบ sync อะไรนะก็จะเป็นแบบ ซี ดี เอ็ม พี สาม อยู่นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆนะฮะไม่ได้แบบสวยงามเหมือนตัวรุ่นพี่อย่างตัว สองจุดศูนย์ นะฮะที่เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที ที่ได้หน้าจอ sync ระบบ sync สามมานะครับผมยังเป็นแบบธรรมดานะนี่ก็แอบเสียดายนะครับผมถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะฮะเป็นเครื่องปรับอากาศที่เป็นแบบธรรมดานะฮะแต่ว่าเขาวางตำแหน่งมาแบบเหมือนดิจิตอลเนาะมันดูเท่ดีนะฮะมันเป็นแบบธรรมดาก็จริงแต่ว่ามันเหมือนดิจิตอลอ่ะมันเป็นปุ่มกดแบบดูเท่ๆดูทันสมัยดีนะผมก็ออกแบบมาค่อนข้างดีสำหรับ Ford เนาะมีปลั๊ก outlet ให้หนึ่งตำแหน่งนะฮะแล้วก็ปลั๊ก ยู เอส บี ให้หนึ่งตำแหน่งนะครับผมส่วนของในหลุมด้านล่างก็จะมีตัวเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะก็ไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือมือถือกับเครื่องเล่นเนาะในส่วนของเกียร์นะครับผมเกียร์ก็จะเป็นหัวเกียร์แบบยางนะฮะยังไม่ใช่หนังยังไม่ได้มีการตกแต่งสแตนเลสอะไรนะจะเป็นสีดำธรรมดานะครับผมแล้วก็ถุงเกียร์ก็จะเป็นหนังก็ดูสวยงามดีวัสดุค่อนข้างโอเคเลยนะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับผมก็เป็นเกียร์ที่ขับแล้ว smooth อ่ะมันไม่มีอาการแบบกระตุกกระชากอะไรถ้าคุณไม่เคยขับเกียร์ธรรมดาหรือว่าขับเกียร์ธรรมดายังไม่แข็งเนี่ย Ranger เนี่ยเป็นรถที่ขับค่อนข้างง่ายนะเข้าเกียร์ได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมก็มาลองขับกันดูได้นะครับมีที่วางแก้วน้ำให้สองตำแหน่งมีเบรกมือเป็นแบบธรรมดาที่พักแขนก็มีมาให้นะในส่วนของกล่องด้านในก็เป็นกล่องใส่ของธรรมดานะผมไม่มีปลั๊กอะไรด้านในเนาะประมาณนี้นะฮะส่วนของเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าปรับได้หกทิศทางคนขับนะครับผมปรับได้หกทิศทางนะแล้วก็มันจะมีจุดด้อยอย่างหนึ่งของเบาะแบบนี้ของ Ford Ranger เนี่ยไอ้ปีกด้านข้างมันจะชอบยับนะฮะมันจะชอบยับเพราะว่าเวลาเราขึ้นรถเนี่ยตูดเราก็ต้องนั่งทับตรงนี้นะผมเพราะตัวรถมันค่อนข้างสูงนะตูดเราก็ต้องนั่งทับตรงนี้บ่อยๆนะครับผมไม่ว่าคุณจะใช้ในระยะสั้นๆหรือระยะยาวๆนะครับผมปีกด้านขวาของเบาะฝั่งคนขับเนี่ยจะยับตลอดนะฮะมันยับง่ายมากนะผมแต่ว่าเวลานั่งแล้วเนี่ยผิวสัมผัสก็ค่อนข้างดีนะครับไม่ลื่นไถลไม่อะไรนะแล้วก็ไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยเพราะเป็นเบาะผ้านะผมดีไซน์ของเขาก็ดูสวยงามดีนะครับผมก็จะประมาณนี้นะออปชันที่ได้เพิ่มเข้ามาจากรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะฮะในส่วนของเบาะแถวแถวที่สองเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันเป็นสี่ประตูมันนั่งได้สบายอยู่แล้วนะผมมีที่พักแขนตรงกลางให้มีที่วางแก้วน้ำอะไรให้นะฮะแล้วก็มีการติดตั้งตัว ไอโซฟิก ด้วยสำหรับการติดตั้งเบาะเด็กนะครับผมในรุ่นสี่ประตูมันมีอยู่แล้วนะฮะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกสำหรับรถกระบะสี่ประตูเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันต่อแล้วผมว่าสวยงามแค่ไหน มีแกะอะไรบ้างมีทำสีตรงไหนบ้างนะครับผมตามเลยครับ เรามาดูโครงสร้างกันต่อนะครับผมโครงสร้างของเจ้าคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมกันทีละส่วนเลยนะครับผมเริ่มจากที่ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าของเขานะผมโครงสร้างคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโครงสร้างค่อนข้างสวยมากๆนะครับฝากระโปรงเนี่ยเคยมีร่องรอยของการถอดแกะทำสีมาแล้วนะแต่ว่าเก็บทำสีด้านนอกนะเพราะว่าด้านในของเขาเนี่ยเดิมๆเลยนะครับผมตัวตาฟอร์ดคำเลขตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่เหมือนเดิมนะผมแล้วก็กรล็อกของฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่มีการพ่นสีหรือว่าละอองสีมาเกาะติดที่มันแบบดูออกนะครับผมอันนี้คือสภาพสวยๆเลยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรก็อยู่เหมือนเดิมสติกเกอร์ใสที่ฝากระโปรงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะผมและสิ่งสำคัญของ Ford Ranger ที่เขาให้มานั่นคือที่ค้ำฝากระโปรงแบบโช้คนะฮะไม่ต้องออกแรงแล้วไม่ต้องออกแรงหยิบไม้ค้ำมาใส่รูนะครับผมเออนี่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานในการที่จะตรวจสอบในส่วนของของเหลวต่างๆนะครับผมก็ถือว่าดีนะโครงสร้างด้านข้างในส่วนของแก้มด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะผมโครงสร้างสวยๆเลยนะฮะหัวน็อตแต่ละหัวไม่เคยรู้จักประแจนะผมประแจเป็นยังไงหัวน็อตบอกไม่รู้จักนะครับเพราะว่าไม่เคยสัมผัสเลยนะฮะสภาพดีมากๆแก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวาสวยๆคานด้านหน้าเดิมๆนะผมคานด้านหน้าเดิมๆเลยนะสติกเกอร์สายที่รองเอาไว้หนุนตัวยางเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็คานหน้าหม้อน้ำนะฮะคานหน้าหม้อน้ำก็ตรงๆไม่เคยมีชนหรือว่าแตะด้านหน้าเลยนะครับผมอ่าสวยมากกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานกันชนหน้าเดิมๆจากโรงงานไม่ได้เก็บสีในส่วนของกันชนด้านหน้านะคันนี้ผมบอกเลยนะฮะคันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไปเก็บสีทางด้านข้างมากกว่านะครับผมเพราะว่ามีรอยขนแมวบางๆอะไรพวกนี้นะก็ไปขัดสีอะไรให้เนาะอันนี้คือด้านหน้าของเขานะฮะสภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างของเขาเนี่ยขอบประตูนะฮะสภาพสวยๆนะฮะเม็ดอาร์คนะครับผมสวยมากนะฮะแล้วก็มีนี่จุดสังเกตนะผมของยี่ห้อ Ford จะมีรูปสามเหลี่ยมนะฮะสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะอยู่เป็นช่วงของเขานะครับผมมีช่วงด้านล่างก็คืออยู่ตรงนี้นะอยู่ใกล้ๆกรประตูนะผมแล้วก็ถ่ายขึ้นมาตรงเสานะฮะ ตรงเสาเนี่ยก็จะมีหนึ่งจุดนะครับผมอ่าแล้วก็ถ่ายขึ้นไปอีกตรงคานด้านบนนะฮะก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับผมมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะรอบเลยนะเป็นจุดสังเกตสังเกตเพื่ออะไรก็คือหากมีการเก็บสีมีการพ่นสีหรือว่ามีการเคาะอะไรพวกนี้ ไอจุดพวกนี้ที่ผมชี้ให้ดูที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นลูกศรเนี่ยมันก็จะหายไปหรือว่ามันจะไม่ชัดเจนนะฮะถ้าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยมันจะชัดมากมันจะชัดมากนะครับผมแล้วก็ร่องมันจะลึกมันจะคมนะครับแต่ถ้ามีการพ่นสีเนี่ยมันก็จะดูจืดจางไปมันจะดูไม่คมนะครับผมอ่านี่คือจุดสังเกตนะแล้วก็ บานพับประตูด้านหน้านะผมสวยๆเลย บานพับสวยๆนะฮะปากกามาร์กจากโรงงานก็ยังอยู่ที่เดิมไม่มีร่องรอยการถอดแกะแต่อย่างใดนะครับผมประตูเดิมๆนะฮะโครงสร้างด้านในเดิมๆนะครับผมอ่าสภาพสวยมากๆนะมาดูบานหลังกันต่อ บานหลังก็เหมือนกับบานหน้าเลยนะฮะจุดสังเกตก็คือไอ้รูปสามเหลี่ยมนั่นแหละนี่มันจะคมมากๆเห็นไหมมันชัดมากนะครับผมถัดขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเห็นว่ามันจะมีเป็นช่วงๆไปนะครับผมด้านบนด้านข้างก็ค่อยๆดูไปนะฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดูรถมือสองก็ดูใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับผมนี่นะสภาพสวยมากนะครับผมบานพับกลอนประตูเหมือนเดิมนะฮะสวยมาก สวยจริงๆสวยมากไม่รู้จะอวยยังไงแล้วนะฮะคันนี้บอกเลยซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะมาดูด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายของเขานะครับผมดูด้านบนก่อนเอาแบบง่ายๆ basic basic ก่อนนะฮะดูด้านบนซ้ายขวานะครับผมคุณจะเห็นรอยเว้ารอย arc ต่างๆนะผมด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันต้องตรงกันนะ ท้ายกระบะเนี่ย สองข้างเนี่ยมันต้องตรงกันนะครับผม อ่าเนี่ยจุด arc จุดรอยพับของเหล็กอะไรพวกนี้ร่องต่างๆเนี่ย มันจะต้องตรงกันทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมเห็นป่ะ มันจะตรงกันเลยนะลองสังเกตดูนะฮะซ้ายขวาจะเหมือนกันแล้วก็ฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยจริงๆแล้วถ้าส่วนใหญ่มีการชนมาเขาจะถอดเปลี่ยนเลยนะผมแต่คันนี้ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะฮะเป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะฮะซีลของขอบฝากระโปรงเนี่ยมันจะสม่ำเสมอกันนะครับผมมันจะไม่มีแบบตะปุ่มตะป่ำเบี้ยวหรือว่าป่องบวมหรือว่าแฟบนะฮะมันจะเท่ากันหมดทั้งเส้นนะครับผมอันนี้คือของเดิมจากโรงงานนะแล้วก็รถกระบะเนี่ยจำเป็นต้องก้มดูรถนะครับต้องก้มดูด้านล่าง ก้มดูเชสซีด้านล่างนะครับผมนี่นะตัวเชสซีด้านล่างนะครับตัวเหล็กสีดำๆเนี่ยเหล็กนี่นะเนี่ยเหล็กเนี่ยนะครับผมดูว่ามีร่องรอยของการตัดต่อเชื่อมต่อไหมนะฮะหากมันมีชนหนักๆมาฝา ไอกระบะด้านท้ายมันยกเปลี่ยนได้นะครับผมก็ดูด้านล่างเลยตัวเชสซีเนี่ยคานต่างๆนะครับผมว่ามันตรงไหมมันมีรอยเชื่อมไหมนะฮะเพราะว่าผมเคยเจอนะรถกระบะเนี่ยมีรอยเชื่อมอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมเขาเชื่อมมาเว้ยเออก็สังเกตดีๆนะผมซ้ายขวามันจะเหมือนกันทุกอย่างนะผมมันเหมือนกระดูกสันหลังของตัวรถอ่ะนะ อ่ามันก็จะไม่มีรอยเชื่อมแบบหนักๆน่าเกลียดเป็นสนิมอะไรพวกนี้นะอ่าเนี่ยสภาพสวยเลยสำหรับด้านล่างนะเรามาดูอีกด้านหนึ่งเนาะ อ่าอีกด้านหนึ่งก็ดูเหมือนด้านขวานั่นแหละนะฮะดูเหมือนกันเด๊ะๆไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผม ก็จะมี อ่าตัวสามเหลี่ยมเหมือนกันนะฮะเป็นช่วงๆไปนะครับผมแล้วก็อาร์คไฟฟ้านะครับผมแผ่นเหล็กที่มันทับซ้อนกันอยู่นะก็จะเห็นได้ชัดนะครับผม สภาพสวยนะฮะคันนี้ confirm เลยว่าสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้หรือว่าตัดต่อตัวถังนะครับสภาพสวยจริงๆเออมาดูเองก็ได้พาช่างมาดูก็ได้ถ้าไม่มั่นใจนะฮะ ถ้ากลัวผมหลอกก็พาช่างมานะครับผมดูให้สบายใจมาทดลองขับก่อนจองก็ได้นะครับเอาที่คุณสบายใจแล้วค่อยวางเงินจองดีกว่าเนาะอ่ะสภาพดีนะครับคันนี้ confirm เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะแล้วก็มี book service มีคู่มือประกันในส่วนของค่าแรงก็ยังมีอยู่นะครับผมก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger Double Cab สองจุดสอง XLT High Rider คันนี้นะผม ถ้าพูดถึงสภาพโครงสร้างของเจ้าคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะกล้า warranty เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังแน่นอนนะครับผม แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกท่านผู้ชมนะฮะในการเลือกซื้อ Ford Ranger ในช่วงปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยคือดูออปชันดีๆนะ สองพันสิบแปด กับ สองพันสิบเก้า ออปชันมันแตกต่างกันถึงเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกัน รหัสรุ่นจะเป็นรหัสเดียวกัน XLT XLS XL Plus อะไรพวกนี้นะ แต่ออปชันมันต่างกันนะ ในปี MY สองศูนย์หนึ่งแปด เนี่ย เครื่องเสียงของเขาไม่มีระบบ Sync สาม หน้าจอไม่มีหน้าจอสัมผัสนะฮะ ก็คือเจ้าคันนี้นะ แต่ถ้าเป็นปี สองศูนย์หนึ่งเก้า แท้ๆนะครับผม ตัว XLS XLT นะครับผม ก็จะมีในส่วนของหน้าจอ ดี วี ดี ระบบ Sync สาม เพิ่มเข้ามานะฮะ ก็บอกท่านผู้ชมให้รับทราบกันดีกว่าเนาะ แต่ว่าช่วงราคาของเขาก็จะแตกต่างกันนะ ก็ลองสังเกตดีๆนะผมบางทีเขาเอาตัวปี หนึ่งแปด มาขายเป็นปี หนึ่งเก้า ราคามันก็จะ นิดหน่อยอะนะ ก็ลองสังเกตกันดูแล้วกันเนาะสำหรับคันนี้เนี่ยความคุ้มค่าของเขาก็คือในส่วนประกันค่าแรงค่าอะไหล่เนี่ยของศูนย์ของเขายังมีอยู่นะ เหลืออีก สอง ปีนะครับผมก็ถือว่าคุ้มนะ แล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะมากอยู่ที่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ราคาของเจ้าคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาทดลองขับก่อนจองก็ได้ที่โชว์รูมห้าสิบวัดถนนราชพฤกษ์นะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะ กด Subscribe สั่นกระดิ่งติดตามไว้ด้วยจะได้มีแจ้งเตือนนะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ